สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้กับเฮาป่าอีตามเคยนะคะเฮาตอนเช้าจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ <laughs> โอ้คลองคือทุ่มละล้ม มาตามสองพี่น้องมักเลาะมาได้อจ้าว่าละได้เผื่อจ้ะพี่น้องจ๋ามาหมายเก้าหมายเดิมค่ะพี่น้อง ป่าบรรทัดเด้อค่ะ ป่าดินหลวงบรรทัดป่าดินหลวงบรรทัดนะคะ พี่น้องจ๋า มาเบิ่งว่าเราได้ละหมานเพื่อพี่น้อง มาเจอดอกแรกแหกหมานแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า บานเพอเวอร์เมื่อวานมีเห็นเพิ่นค่ะพี่น้อง โอ้เก็บก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า งามอยู่เด้อค่ะพี่น้องนี่ <laughs> เจออีดอกหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่เคอๆเดี๋ยวกับดอกเมื่อกี้นี่เด้อค่ะ พี่น้อง อยู่เคอๆเดี๋ยวหมายถึงอยู่ใกล้ๆกันนะคะ พี่น้องจ๋า โอ้กำลังงามค่ะพี่น้อง เพิ่งกำลังบานนี่ งามเนี่ยนี่ค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> มาเจอเห็ดสวยๆอีซี่ดอกจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ดอกหนึ่งอยู่ผู้ดอกหนึ่งอยู่ผู้ดอกหนึ่งอยู่ผู้ดอกหนึ่งพี่น้อง เอาอุ้มจัดการดู โอ้ยงามแต่เห็ดน้าปลาดุกรุ่นนี้ หนา หนาแล้วก็งาม โอ้ยุงก็หลายตุ่มต่อมหูวีวีอยู่ นี่ข้างๆเธอนี่ กิ้งกือก็จะกินเห็ดอะไรดูสิเนี่ย ตรงเนี้ย เห็ดยางบอก เอา เก็บโอ้งามพี่น้อง <laughs> ลงเลยสายตาเขาเยอะได้ค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> อันนี้ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง หลงเหลือสายตาเขาค่ะพี่น้องค่ะว้ายขี้หิน <laughs> โอ้ยขี้อามอีละคือว่าเป็นอันดอกเห็ดขี้หินเสยพี่น้อง คือได้พี่น้องคือดอกเห็ดนั่นน่ะ โอ้ขี้อามอีละขี้อามสุขิบเลยพี่น้อง <laughs> นี่ดอกหนึ่ง <laughs> โอ้ มาขี้อามได้คนนี้ <laughs> เอออีละค่ะพี่น้องจ๋า เอาอุ้มจัดการดู <laughs> สู่เข้าสู่อันเก็บเห็ดเฮียนได้อค่ะพี่น้องหมดเก็บเห็ดเฮียนได้อค่ะพี่น้อง <laughs> เอามาเอาดอกนี้ดอกหนึ่ง มา เห็ดพึ่งบอกเขาเลยเบิ่งดู เบิ่ง อุ้ยเห็ดเพิ่ง อุ้ยอันเดียวอีดอกหนึ่งนะนี่ ดอกนี้ดอกหนึ่งนะพี่น้องอยู่ผู้อีดอกหนึ่งพี่น้องนะเห็นไหมบ่ เอาดอกคือเขาอ้าว
สาม
สามดอกคือไม่เอาดอกนี้ก่อนซะ เอารถเก็บแล้วเอารถ หอมเห็ดเพิ่งอันนี้ เอาไปให้ยายลื่นเบิ่ง
บ่เคยเห็น คือเห็ดพึ่งเข้าอยู่ใหญ่
หอม เอาเก็บเก็บเก็บ
บานเพอเวอร์
หอมเห็ดเพิ่ง เอ็ดเพอเวอร์อยู่พี่น้องคุณนะ ดอกบักใหญ่อยู่ ท้องมันดูโอ้ท้องก็ขาวพี่น้อง ยังอ่อนๆอยู่นะค่ะพี่น้องจ๋า งามค่ะมาเจอเห็ดสวยๆอีกสองดอกจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนะค่ะพี่น้อง <laughs> เอาอุ้มเก็บ โอ้ยุงกันหลาย
โอ้เปื่อยเนาะอันนี้
เปื่อยบ่เปื่อยกันแมวให้แข็งอยู่บ่
ได้อยู่บ่
แข็งบ่
นี่
มันแข็งคันล้างได้ก็เอาคันล้างไม่ได้ก็ทิ้งมันไว้อยู่นี่แหละ เอาได้อยู่
ได้อยู่ดอก
ดอกนี้ได้อยู่ดอกนั้นเอา ปัดให้มันจะเจอนี้แปลงปัดกับมีอยู่
มันเละนี่
อ่ะ มาเจออีกสามดอกจ้ะพี่น้อง โอ้สองดอกนี่นั่น เห็นเลยค่ะพี่น้อง เข้าหมดแย่งกันกับกิ้งกืออีกแล้วนะคะพี่น้องจ๋า <laughs> อันนี้ให้กิ้งกือกินซะ ดอกนี้สวยจ้ะพี่น้องเอาดอกนี้ดีกว่าดอกสวยๆนี่พี่น้อง <laughs> เอาดอกนี้ดีกว่านะคะพี่น้องเนาะ โอ้ยงามค่ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดก็ขาวด้วยค่ะพี่น้อง หอมพร้อมค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> มาเจออีกสามดอกจ้ะพี่น้อง โอ้สองดอกนี่นั่น เห็นเลยค่ะพี่น้อง เข้าหมดแย่งกันกับกิ้งกืออีกแล้วนะคะพี่น้องจ๋า <laughs> อันนี้ให้กิ้งกือกินซะ ดอกนี้สวยจ้ะพี่น้องเอาดอกนี้ดีกว่าดอกสวยๆนี่พี่น้อง <laughs> เอาดอกนี้ดีกว่านะคะพี่น้องเนาะ โอ้ยงามค่ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดก็ขาวด้วยค่ะพี่น้อง หอมพร้อมค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> มาเจออีสองดอกจ้ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นกำลังถือแฉะพี่น้องจ๋า โอ้ย เข้าสู่โหมดในการเก็บเห็ดเหี้ยนอีกแล้วนะคะพี่น้อง
เหี่ยนอีกแล้ว เหี่ยนก็ได้เอา
เข้าสู่โหมดในการแย่งกันกับกิ้งกือแล้วค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> แต่เหี้ยนก็สวยนะคะสวยแบบเหี้ยนๆจ้ะ <laughs> เอ้ยน่าสงสารเห็ด เจอสวยๆอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า กำลังนุ่มๆเด้อค่ะพี่น้อง กำลังขึ้น กำลังขึ้นหมายถึงกำลังขึ้นนะคะ พี่น้อง เห็ดกำลังขึ้นแต่ว่า มีคนเขาเข้ามาก่อนสองพี่น้องมักเลาะค่ะ พี่น้องจ๋า <laughs> สองพี่น้องมาเลาะมาเก็บตกเขาค่ะพี่น้อง มาเจออีสามดอกจ้ะพี่น้อง อยู่เงากุ้งกับพี่น้องคือเราได้สักแค่สองดอกดอกนี้จันมีใดอยู่
ได้
โอ้ดอกนี้แกมีได้ดอกที่สองดิ
สงสัยได้ดอกเดียว
โอ้ได้ดอกเดียวดอกนู้นก็แก่แล้วไม่ต้องไปเก็บเขาเราให้เขาอยู่งั้นแหละ โอ้ได้ดอกเดียวกับพี่น้องจ๋า <laughs>
นี่อยู่เห็น
มาเจอเห็ดดอกสวยๆอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ยังมีได้ทิติเด้อค่ะพี่น้องคิดว่าเรามีได้เก็บเห็ดงามมาเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้เด้อ <laughs> งามคือเก้าค่ะพี่น้องจ๋า เก็บเห็ดสวยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือน้อยลงจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> คนเข้าป่าหลายพี่น้อง <laughs> มาเจอดอกงามๆอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> เป็นลีอยู่ เขาแอบอยู่นะคะพี่น้องจ๋า
ได้ไหม
<laughs> จะได้หรือเปล่าไม่รู้จะแก่ทิ้งหรือเปล่าพี่น้องดูซิดูท้องดิ โอ้ยเป็นเชื้อเลยลูกเป็นเชื้อเลยขยี้ไว้เป็นเชื้อเลย ขยี้ไว้เป็นเชื้อเลย เอาไม่ได้จ้ะพี่น้องแก่แล้วค่ะเขาแอบ เจอดอกงามๆอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า สวยจ้ะ โอ้ย พ้นหูพ้นตาเขาเนาะพี่น้องเนาะ สองพี่น้องมักเลาะไม่ค่อยตื่นเต้นนะคะวันนี้
อย่างอ้อมป่า
ไม่ค่อยตื่นเต้นหมายถึงว่า ไม่ค่อยตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเขาเข้าก่อนแล้วเห็ดหมด <laughs> มาเจอสวยๆอีสองดอกจ้ะพี่น้องจ๋า งามงาม
อันนี้ค่ะ
เก็บด้วยปุ๋ม กำลังงามพี่น้อง <laughs> เอาไว้ไม่ได้เลยค่ะพี่น้อง เมื่อวานสองพี่น้องมักเลาะปิดไอ้เมื่อสองพี่น้องมักเลาะปิดไว้ <laughs> อันนั้นปัดเฮนบ่ ทางหลังนี่ปัดเฮนบ่ เอา อันนี้กับเฮนเฮนพี่น้องแค่เราเอาได้ไม่ได้เลยค่ะพี่น้อง ไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่านะคะพี่น้องดอกเนี้ย โอ้ยเอาได้อยู่ พอล้างได้มาเจอเห็ดสวยๆอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋างามงามดอกนี้ ไม่มีที่ติเลยนะคะพี่น้อง <laughs> โอ้เพิ่นเป็นแฟดแฟดเพิ่นเปื่อยค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> แฟดเปื่อยนี่คือเราเอาไม่ได้ ได้ดอกหนึ่งพี่น้อง งามค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> เจอเห็ดสวยๆอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า งามงาม ยังไม่มีที่ติเลยนะคะ ดอกเนี้ย สวยค่ะ <laughs> เปิดดูเผื่อจ้าเอ๋เลย <laughs> วันนี้ไม่ได้ฮัลโหลเลยนะคะ วันนี้ <laughs> เจอเห็ดงามๆอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้าดอกใหญ่ใหญ่ดอกนี้ ดอกใหญ่อีหลีจ้ะพี่น้อง อุ้ยดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง คุณนะ กำลังหึ้นกับมีด้วยค่ะนี่ปล่อยให้เพิ่นใหญ่เสียนี่ ท้องยังขาวๆอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง ไอ้พี่น้องมาเจอเป็นหมู่แล้วจ้ะพี่น้องนี่ งามแท้หมู่นี่ป๊าดเจอเห็ดหมู่หนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋างามค่ะถึงรูปหมู่แล้วมีใหญ่กับงามด้วยค่ะพี่น้องนี่ เอาเก็บเอาดอกเลยก่อนเอาว้าย
เบบี้ก็มี
เอาโลดเอาโลดเบบี้ก็เอาโลดเพราะมันใหญ่ละ พอๆกันนั่นแหละ ป๊าดหนึ่งดอก สองดอก
สองดอก
สามดอก ว่ายุงหลายค่ะพี่น้อง สี่ดอก
สี่ดอก
<laughs>
โอ้ห้าหกดอก
ห้าดอก
ห้ามันบอก
หกดอก
อืม
โอ้ยยุง เจ็ดดอกได้เจ็ดดอกจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย เจ็ดดอกงามๆจ้ะพี่น้อง โอ้ยยุง เห็ดสีแดงอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยอันนี้ งามอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง งามค่ะ อ่ะ เก็บดูอุ้ม โอ้ย เลิศเลิศเลิศค่ะพี่น้องเลิศค่ะ ยังได้สีแดงน้ำเข่าอยู่ด้วยค่ะพี่น้องมือนี้ <laughs> คิดว่าละมีได้น้ำเข่าละ <laughs> เจอเห็ดสวยๆอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องงามงามค่ะพี่น้องสวยสวย เจอเห็ดหน้าปลาดุกสวยๆอีกหนึ่งดอกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ยังอ่อนๆอยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> จ้าพี่น้องจ๋าวันนี้สองพี่น้องมักเลาะกะ เมื่อยแล้วค่ะพี่น้องเดินทางมายาวนานขนาดมือนี้ ไม่ค่อยหมานไปเลยค่ะพี่น้องเขาเฮ้าก่อนค่ะ คนเฮ้ามาก่อน ป้าปืดค่ะพี่น้อง <laughs>
มีทันกับเจ้าพี่น้อง
เมียนมีทันค่ะเจ้าสองพี่น้องมักเลาะกะละเมอแล้วค่ะพี่น้องจ๋าสองพี่น้องมักเลาะก็ขอฝากอันพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้สองพี่น้องมักเลาะเนี่ยเด้อจ้าขอฝากซองสองพี่น้องมักเลาะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเด้อจ้า
จ้า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า